เตรียมรับมือพายุมาแน่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรก พายุโซนร้อนที่เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ คาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศไทย ฝนระลอกใหม่จะกลับมาตกหนักถึงหนักมาก แนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทยในวันนี้วันที่ 2 พฤศจิกายนเป็นต้นไปจะมีฝนเกิดขึ้นบริเวณใดบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ติดตามอัปเดตเส้นทางของพายุดีเปรสชันที่ก่อตัวบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกคาดว่าบริเวณประเทศไทยในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ยังมีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 3 ไปจนถึง 7 พฤศจิกายนพายุจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ระยะแรกลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้จะพัดเข้าปกคลุมในช่วงวันที่ 3 ไปจนถึง 7 พฤศจิกายนทิศทางของลมฝ่ายตะวันตกและลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดเข้าสู่พายุที่เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้และทวีกำลังแรงขึ้นอาจเป็นพายุโซนร้อนเคลื่อนมายังบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางหลังจากนั้นในช่วงประมาณวันที่ 7 ไปจนถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนพายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามส่งผลให้พายุเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศไทยโดยอ่อนกำลังลงจากพายุโซนร้อนเป็นดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำในช่วงประมาณวันที่ 7 พฤศจิกายนจนถึงประมาณวันที่ 10 พฤศจิกายนบริเวณประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรกและเคลื่อนตัวไปยังภาคกลางภาคตะวันออกและภาคเหนือในพื้นที่ถัดไปส่วนภาคใต้มีลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคใต้เกิดแนวลมพัดสอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ยังคงมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำแต่เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางระยะนี้ตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายนเป็นต้นไป กรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศสภาพอากาศแปรปรวนวันที่ 2 พฤศจิกายนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนเกิดขึ้นส่วนภาคใต้ร่องมรสุมจะเคลื่อนขึ้นมาปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนบนสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและตกหนักสลับเบาพี่น้องเกษตรกรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรในวันนี้เอาไว้ด้วยค่ะ 2 พฤศจิกายนยังมีฝนเกิดขึ้นทุกภาคทั่วไทยโดยมีฝนเกินกว่า60% ของพื้นที่ ภาคเหนืออากาศเย็นในช่วงเช้าเกิดฝนฟ้าคะนองถึง70%ของพื้นที่โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-24 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 29-32 องศาเซลเซียสบนยอดดอยยังเป็นอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 8-17 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่จังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-24 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียสบนยอดภูเป็นอากาศเย็นจนถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 15-19 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-24 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 30-32 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุดช่วงกลางวัน 30-34 องศาเซลเซียสตั้งแต่ชุมพรขึ้นมาทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปมีลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่60% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสและสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียสตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองถึง70%ของพื้นที่ และเกิดฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิช่วงเช้าต่ำสุดประมาณ 25-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันที่ 2 พฤศจิกายนไปจนถึง 4 พฤศจิกายน ยังมีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่อง แต่จะลดลงจากเมื่อวาน ในวันนี้ฝนตกในช่วงเช้าด้วย วันที่ 3 ไปจนถึงประมาณวันที่ 7 พฤศจิกายน ฝนอาจลดน้อยลงเพราะพายุลูกจะใหญ่ขึ้นและเคลื่อนตัวลงที่ทะเลจีนใต้ เมื่อพายุเหนี่ยวนำเอาความชื้นไปเลี้ยงพายุจนลูกใหญ่ ความชื้นที่อยู่ในประเทศไทยจะลดน้อยลง มวลอากาศเย็นยังมีกำลังอ่อนแผ่ลงมาปกคลุม หากมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรง พายุอาจสลายตัว แต่ในระยะนี้โมเดลของ ECMWF คาดการณ์พายุจะเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เคลื่อนไปยังภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกด้วยค่ะ เตรียมรับมือปริมาณฝนระยะนี้จะอยู่ที่ประมาณ 60-70% ของพื้นที่ ที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกส่วนภาคใต้มีฝน 40-60% ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝน 60-70% ของพื้นที่ค่ะ และในช่วงประมาณวันที่ 3 ไปจนถึง 7 พฤศจิกายน ยังมีโอกาสเกิดฝนได้ 40-60% ของพื้นที่เกือบทุกภาคค่ะ อัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวริในช่วงประมาณ 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าค่ะ กลุ่มเมฆฝนเริ่มตกหนักด้านหน้าเทือกเขาโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน เนื่องจาก 2 ปัจจัยที่อยู่บริเวณตอนบนของไทยคือลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดสอบเข้ามา ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำทั้งสองฝั่งทั้งอ่าวเบงกอลและทะเลจีนใต้ทำให้เกิดแนวร่องมรสุมเคลื่อนไปปกคลุมที่ภาคเหนือด้านหน้าเทือกเขาค่ะปริมาณฝนเริ่มตกตั้งแต่จังหวัดเชียงราย มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นกันเล็กน้อยจนถึงปานกลางเริ่มตั้งแต่อำเภอแม่สาย อำเภอแม่ฟ้าหลวง แม่จัน ดอยหลวง เชียงแสน เชียงของ เวียงเชียงรุ้ง เวียงชัย อำเภอแม่จัน อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอแม่ลาว จังหวัดพะเยา มีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองพะเยา ดอกคำใต้ จังหวัดลำปาง มีฝนตั้งแต่อำเภอเมืองลำปาง แม่เมาะ เกาะคา แม่ทะ เสริมงาม สบปราบ และตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่อำเภอเถินและอำเภอแม่พริก จังหวัดลำพูน มีฝนตั้งแต่ตอนกลางของลำพูน อำเภอแม่ทา ป่าซาง บ้านโฮ่ง ทุ่งหัวช้าง และอำเภอลี้ จังหวัดเชียงใหม่ มีฝนตั้งแต่อำเภอแม่ริม สะเมิง อำเภอเมืองเชียงใหม่ สันกำแพง สันทราย ดอยสะเก็ด แม่ออน อำเภอหางดง สันป่าตอง ดอยหล่อ แม่วาง อำเภอจอมทอง อำเภอฮอด อำเภอดอยเต่า และอมก๋อยค่ะ ส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีฝนที่อำเภอขุนยวมและอำเภอสบเมย พื้นที่สีแดงฝนตกหนักถึงหนักมากจะอยู่ในจังหวัดตาก ครบทุกอำเภอมีฝนตกหนักมาก และจังหวัดสุโขทัยทุกอำเภอเช่นกัน จังหวัดกำแพงเพชรทุกอำเภอ จังหวัดอุตรดิตถ์จะมีฝนที่อำเภอลับแล อำเภอเมือง อำเภอตรอน และอำเภอพิชัยใกล้กับจังหวัดสุโขทัยค่ะ จังหวัดพิษณุโลกจะมีฝนที่อำเภอพรหมพิราม อำเภอเมืองพิษณุโลก และบางระกำ จังหวัดพิจิตรมีฝนเล็กน้อยที่โพทะเล ดงเจริญ บางมุนนาค ฝนตกหนักมากที่สุดจะอยู่ในจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ตอนล่าง ส่วนจังหวัดแพร่จะมีฝนตั้งแต่อำเภอวังชิ้น อำเภอลอง อำเภอเด่นชัย ภาคเหนือฝั่งตะวันออกจังหวัดเพชรบูรณ์มีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ วิเชียรบุรี และศรีเทพ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พบกลุ่มฝนที่ตกหนักอยู่ในจังหวัดชัยภูมิ คืออำเภอเมืองชัยภูมิ เกษตรสมบูรณ์ คอนสวรรค์ บ้านเข้า หนองบัวแดง ภักดีชุมพล ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีเมฆครึ้มปกคลุม ตั้งแต่นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อาจเป็นฝนปรอยในช่วงค่ำคืน 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม โอกาสเกิดฝนจะน้อยลงในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะ ในช่วง 1 นาฬิกาไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 2 พฤศจิกายน บริเวณภาคกลาง กลุ่มเมฆฝนที่เกิดขึ้นในช่วง 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าปกคลุมกันเกือบทุกจังหวัด ในจังหวัดนครสวรรค์มีฝนตกหนักที่อำเภอแม่เปิล แม่วง ชุมตาบง ลาดยาว อำเภอเมืองนครสวรรค์ หนองบัว ชุมแสง โกรกพระ พยุหคีรี ไผ่สาลี ท่าตะโก ตากฟ้า ตาคลี ส่วนจังหวัดลพบุรีมีฝนปกคลุมกันทุกอำเภอค่ะ ฝนตกหนักถึงหนักมาก จังหวัดสิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา จะมีฝนตกหนักมากปกคลุมทุกอำเภอ ส่วนจังหวัดสระบุรีจะมีฝนตั้งแต่ตอนบนของสระบุรี อำเภอมวกเหล็ก วังม่วง พระพุทธบาท หนองโดน บ้านหมอ ดอนพุธ เฉลิมพระเกียรติ เสาให้ แก่งคอย ส่วนที่อำเภอเมืองสระบุรีจะมีฝนได้เพียงเล็กน้อย วิหารแดง หนองแซง เสาให้จะมีฝนเล็กน้อย หนองแคมีฝนเล็กน้อยค่ะ พระนครศรีอยุธยาฝนตกหนักจะอยู่ด้านฝั่งตะวันตกของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เริ่มตั้งแต่อำเภอบ้านแพรก มหาราช บางปะหัน อำเภอพระนครศรีอยุธยา บางบาน ผักไห่ เสนา บางซ้าย ลาดบัวหลวง บางไทร และบางปะอินค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี มีฝนเกิดขึ้นตอนล่างของสุพรรณบุรี ส่วนฝั่งตะวันตกอาจมีฝนน้อย อำเภอด่านช้างมีฝนบางพื้นที่ ตั้งแต่อำเภอเดิมบางนางบวช ศรีประจัน ดอนเจดี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี อำเภอสองพี่น้อง บางประมา อู่ทอง ฝนจะตกหนัก กาญจนบุรีจะมีฝนตกหนักฝั่งตะวันตกของกาญจนบุรีและตกมากที่สุดจะอยู่ที่อำเภอไทรโยคทองผาภูมิศรีสวัสดิ์บ่อพลอย สังขบุรีมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์ปานกลางและฝั่งตะวันออกของจังหวัดกาญจนบุรีเริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองท่าม่วงท่ามะกาด่านมะขามเตี้ยจะเป็นฝนปานกลางค่ะ นครปฐมฝนตกหนักจะอยู่ที่กำแพงแสนบางเลนตั้งแต่อำเภอเมืองดอนตูมลงมาจนถึงอำเภอพุทธมณฑลจะเป็นฝนเล็กน้อยสมุทรปราการมีฝนตกหนักครบทุกอำเภอ กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีมีฝนเล็กน้อยจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามมีฝนตกหนักราชบุรีจะมีฝนที่บ้านโป่งโพธารามอำเภอเมืองราชบุรีอำเภอปากท่อดำเนินสะดวกและบางแพฝนจะตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางส่วนที่สวนผึ้งบ้านคา จะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออกกลุ่มฝนจะเข้าปกคลุมที่ภาคตะวันออกเพียงเล็กน้อยได้แก่จังหวัดนครนายกอำเภอบ้านนาอำเภอเมืองอำเภอองครักษ์ส่วนปากพลีอาจมีฝนบางเบาจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอเมืองอำเภอบ้านสร้างศรีมโหสถประจันตคามศรีมหาโพธิ์จะเป็นฝนเล็กน้อยฉะเชิงเทราฝั่งตะวันตกจะมีฝนที่บางน้ำเปรี้ยวอำเภอเมืองบ้านโพบางปะกงค่ะชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดเป็นเมฆครึ้มคาดว่าจะมีฝนเล็กน้อย สระแก้วมีเมฆครึ้มคลองหาดเขาฉกรรจ์วังน้ำเย็นวังสมบูรณ์ค่ะ บริเวณภาคใต้ฝนตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีพื้นที่สีแดงเริ่มตั้งแต่อำเภอบ้านแหลมเขาย้อยอำเภอเมืองเพชรบุรีบ้านลาดส่วนที่หนองหญ้าปล้องแก่งกระจานท่ายางและชะอำเป็นฝนเล็กน้อยอาจมีเป็นเพียงเมฆครึ้มเช่นอำเภอท่ายางและอำเภอชะอำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมที่อำเภอเมืองทับสแกบางสะพานและบางสะพานน้อยค่ะจังหวัดชุมพรมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมที่อำเภอเมืองอำเภอสวี ทุ่งตะโกหลังสวนและละแมค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอพุนพินอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีคีรีรัตน์นิคมบ้านตาขุนและอำเภอพนมพังงามีฝนได้ที่คุระบุรีและตะกัวป่า ภาคใต้ตอนล่างโอกาสเกิดฝนค่อนข้างน้อยค่ะท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งค่ะเริ่มตั้งแต่สงขลาจนถึงนราธิวาสช่วง0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าอาจเป็นเมฆครึ้มยังไม่มีกลุ่มฝนในบริเวณดังกล่าวค่ะ อัปเดตฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF ช่วงเช้าประมาณ 5 นาฬิกาลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้าปกคลุมภาคใต้ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำทั้งสองฝั่งคือในทะเลอันดามันตอนบนใกล้กับอ่าวมัตตาบันและทะเลจีนใต้ตอนกลางทำให้เกิดแนวร่องมรสุมพัดผ่านประเทศไทยในวันนี้ส่วนใหญ่ใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำจะเกิดฝนโดยเฉพาะภาคใต้มีลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้าปกคลุมตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสประมาณ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปภาคใต้จะมีฝนจนถึงประมาณ 19 นาฬิกา หลังจากนั้นปริมาณฝนที่ภาคใต้ในวันที่ 2 ฝนจะลดลงช่วงค่ำคืนจนถึงเช้าของวันที่ 3 พฤศจิกายนค่ะ บริเวณภาคเหนือช่วงเช้าโอกาสเกิดฝนจะมีฝนปล่อยในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่เป็นฝนเล็กน้อยลำปางลำพูนจังหวัดตากด้านหน้าเทือกเขาและกำแพงเพชรเข้าสู่ช่วงบ่ายประมาณ 14 นาฬิกาฝนจะตกหนักที่จังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงแสนเชียงของเวียงเชียงรุ้งอำเภอเวียงชัยอำเภอพญาเมงรายขุนตาลช่วงประมาณ 15 นาฬิกาจังหวัดเชียงใหม่อำเภอพร้าวเชียงดาวอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอเสมิงจะมีฝนเล็กน้อยส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองขุนยวมแม่เสรียงแม่ลาน้อย จังหวัดสุโขทัยจะมีฝนที่ศรีนครจังหวัดอุตรดิตถ์มีฝนที่อำเภอทองแสนขันอำเภอท่าปลาน้ำปาดจังหวัดพิษณุโลกจะมีฝนที่อำเภอวังทองอำเภอเมืองพิษณุโลกอำเภอวัดโบสถ์ส่วนชาติตระการมีฝนเล็กน้อยจังหวัดพิษณุโลกตอนล่างคืออำเภอเนินมะปรางจะมีฝนตกหนักบางแห่งช่วงประมาณ 15 นาฬิกา จังหวัดตากจะมีฝนที่อำเภอแม่สอดพบพระและอุ้มผางด้านหน้าเทือกเขาค่ะเข้าสู่เวลาประมาณ 17 นาฬิกาจังหวัดสุโขทัยอำเภอสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยมศรีนครศรีสำโรงอำเภอเมืองสุโขทัยบ้านด่านลันหอยจะมีฝนในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำและอาจตกหนักที่สวรรคโลกทุ่งเสลี่ยมศรีสัชนาลัย จังหวัดพิษณุโลกช่วงบ่ายจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองอำเภอวัดโบสถ์พรหมพิรามจังหวัดพิจิตรมีฝนบางเบาที่อำเภอตะพานหินบึงนารางโพทะเลบางมูนาคดงเจริญทับคล้อเข้าสู่ช่วงประมาณ 20 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่จังหวัดพิจิตรอำเภอบางมูนาคโพทะเลและบึงนารางจังหวัดกำแพงเพชรประมาณ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปจะเริ่มมีสัญญาณฝนเข้ามาปกคลุมอำเภอคลองขลุงขานุวรลักษบุรีคลองลานปางศิลาทองฝนจะตกหนักในจังหวัดกำแพงเพชรส่วนจังหวัดตากช่วงค่ำประมาณ 19 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่แม่สอดค่ะ เชียงใหม่จะมีฝนที่อำเภอเมืองอำเภอแม่วางจังหวัดลำพูนอำเภอเมืองลำพูนบ้านทิแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนในช่วงค่ำจะมีฝนเกิดขึ้นค่ะจังหวัดพิจิตรยังมีโอกาสเกิดฝนกระจายตัวในช่วงค่ำไปจนถึง 22 นาฬิกาและกำแพงเพชรฝนจะตกหนักที่คลองลานปางศิลาทองคลองขลุงขานุวรลักษบุรีส่วนอำเภออื่นๆจะเป็นฝนบางเบาสุโขทัยจะมีฝนตกหนักในช่วงค่ำศรีสัชนาลัยสวรรคโลกศรีสำโรงอำเภอเมืองสุโขทัยพื้นที่สีแดงฝนตกหนักจนถึงจังหวัดแพร่อำเภอวังชิ้นจังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางอำเภอแม่เมาะอำเภอแม่ทะเกาะคาช่วงค่ำประมาณ 0 นาฬิกาจนถึง 2 นาฬิกาของวันที่ 3 ยังมีฝนเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าปริมาณฝนค่อนข้างน้อยมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมเข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมาปากช่องวังน้ำเขียวคอนบุรีเสริงสางบัวใหญ่ประทาย จังหวัดมหาสารคามอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยอำเภอนาเชือกจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอคูเมืองสตึกจะมีฝนบางเบาจังหวัดศรีสะเกษขุขันธ์กันทรลักษณ์จังหวัดอุบลราชธานีโขงเจียมสิรินธรส่วนตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมฝนค่อนข้างน้อยในช่วงค่ำคืนวันนี้ค่ะวันที่2พฤศจิกายนตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมโอกาสเกิดฝนจึงลดลงค่ะปริมาณฝนจะตกหนักในสปป.ลาวเนื่องจากด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามทำให้เกิดฝนตกหนักที่อัตตปือและสารวัน ภาคกลางช่วงเช้าฝนจะเริ่มลดลงเนื่องจากในช่วงค่ำคืนของวันที่1จนถึงประมาณ 1 นาฬิกาของวันที่2เป็นฝนตกหนักสลับเบาส่วนช่วงเช้าเริ่มมีฝนลดลงประมาณ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนเกิดขึ้นที่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีฝนจะตกหนักบางแห่งเช่นอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทอำเภอสัพพยาสรรคบุรีอำเภอเมืองชัยนาทวัดสิงห์หนองมะโมงจังหวัดอุทัยธานีมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอหนองขาอย่างอำเภอเมืองหนองฉางลานสัก จังหวัดกาญจนบุรีจะมีฝนสังขบุรีทองผาภูมิไซโยกฝนตกหนักช่วงประมาณ 15 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิการาชบุรีอำเภอเมืองปากท่อจอมบึงสวนผึ้งบ้านคาฝนตกหนักพื้นที่สีแดงจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณ 16 นาฬิกาที่กาญจนบุรีราชบุรีส่วนฝั่งตะวันออกพระนครศรีอยุธยาวังน้อยอุทัยบางปะอินจะมีฝนตกหนักสระบุรีวิหารแดงเสาไห้หนองแซง ช่วงประมาณ 18 นาฬิกาฝนจะกระจายตัวปกคลุมตั้งแต่นครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงคราม 18 นาฬิกาฝนจะตกหนักกระจายตัวและตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีท่าม่วงท่ามะกาด่านมะขามเตี้ยราชบุรีฝนตกหนักบ้านโป่งโพธารามจอมบึงอำเภอเมืองอำเภอปากท่อวันนี้ภาคกลางยังมีฝนเกิดขึ้นไปจนถึงประมาณ 23 นาฬิกา2 พฤศจิกายนค่ะ ภาคตะวันออกช่วงเช้าปริมาณฝนจะเกิดขึ้นใกล้กับแนวชายฝั่งจังหวัดระยองอำเภอเมืองบ้านค่ายอำเภอแกลงจังหวัดจันทบุรีและตราดจะมีฝนเล็กน้อยค่ะเข้าสู่ช่วงประมาณ 14 นาฬิกาฝนจะตกหนักในจังหวัดชลบุรีพานทองพนัสนิคมอำเภอเมืองศรีราชาบางละมุงสัตหีบบ้านบึงส่วนเกาะจันทร์บ่อทองหนองใหญ่ฝนเล็กน้อยจังหวัดระยองฝนตกหนัก 14 นาฬิกาปลวกแดงบ้านฉางนิคมพัฒนาบ้านค่ายอำเภอเมืองอำเภอแกลงอำเภอวังจันทร์และประมาณ 16 นาฬิกานครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดสระแก้วฝั่งตะวันตกเช่นอำเภอเมืองสระแก้วคลองหาดเขาฉกรรจ์วังน้ำเย็นวังสมบูรณ์จะมีฝนตกหนักประมาณ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะพี่น้องภาคตะวันออกเตรียมรับมือช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำทั้งสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกส่วนชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นฝนจะตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณภาคใต้ ปริมาณฝนช่วงเช้าอาจลดน้อยลงเข้าสู่ช่วงบ่ายประมาณ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปฝนจะตกหนักในจังหวัดเพชรบุรี เริ่มตั้งแต่หนองหญ้าปล้องแก่งกระจาน ท่ายาง ชะอำ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หัวหินปราณบุรี กุยบุรี 300 ยอด อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ทับสแก บางสะพาน ส่วนบางสะพานน้อยฝนเล็กน้อยค่ะ 16 นาฬิกา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่าชนะ ชัยยา วิภาวดี พุนพิน อำเภอเมือง กาญจนดิษฐ์ ดอนสัก บ้านนาเดิม บ้านนาสาร พระแสง จะมีฝนตกหนัก นครศรีธรรมราช ขนอมสิชน นพิตำ พิปูน พรหมคีรี อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ฉวาง ทุ่งใหญ่ ถ้ำพนรา ปากพนัง เชียรใหญ่ หัวไทร ชะอวด จะมีฝนตกหนัก ประมาณ 16 นาฬิกา ส่วนจังหวัดสงขลา หาดใหญ่ บางกล่ำ สะเดา นาทวี จะมีฝนตกหนักในช่วง 16 นาฬิกา ยะลาจะมีฝนที่อำเภอเมือง อำเภอรามัน นราธิวาส จะมีฝนเล็กน้อย ส่วนปัตตานีจะมีฝนที่ยะรัง มายอ สายบุรี อำเภอเมือง 19 นาฬิกาปริมาณฝนยังคงตกหนักอยู่ที่เพชรบุรีสำหรับภาคใต้ เข้าสู่ช่วงดึกประมาณ 21 นาฬิกาเป็นต้นไปปริมาณฝนที่ภาคใต้จะลดน้อยลง หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมอยู่ที่บริเวณอ่าวไทยในวันที่ 3 และร่องมรสุมยังคงพัดผ่านอยู่ที่ภาคกลาง ภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออก วันที่ 3 บ่ายจนถึงค่ำยังมีฝนเกิดขึ้น วันที่ 4 พฤศจิกายนมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน แต่ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปจนถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน ช่วงบ่ายจนถึงค่ำและเตรียมจับตาในวันที่ 7 พายุที่เคลื่อนมาจากทะเลจีนใต้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประมาณวันที่ 7 ถึงวันที่ 8 ช่วงเช้า เข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่เช้าของวันที่ 8 ฝนจะตกหนักตั้งแต่บึงกาฬ หนองคาย นครพนม สกลนคร อุดรธานี กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม มุกดาหาร ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำลมพัดทวนเข็มนาฬิกา ฝนฟ้าคะนองฝนตกแรง ลมแรง อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ ยโสธร สุรินทร์ บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ และฝนจะเคลื่อนตัวไปปกคลุมจนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคเหนือเป็นพื้นที่ถัดไปในช่วงเช้าของวันที่ 9 พฤศจิกายนค่ะ แนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทยค่อนข้างแปรปรวน อากาศจะไม่หนาวเย็นเท่าไหร่ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน เพราะลมฝ่ายตะวันออกหรือลมค้ายังคงนำพาความชื้นและพายุเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ค่ะ ขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือดูแลสุขภาพกันด้วยอากาศเปลี่ยนแปลง
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ